ปริศนาธรรมที่ว่า สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป บางคนก็บอกว่าเกิดมาอายุก็ขนาดนี้แล้ว ก็เพิ่งเคยได้ยินตอนนี้แหละ แล้วมันคืออะไร ซึ่งคำเฉลยปริศนาธรรมแต่ละข้อ ก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สี่คนหามก็คือ รูปร่าง กายของเราทั้งหลาย ที่เราหลงกันว่าสวยงาม น่ารัก น่าหวงแหน หรือมีเสน่ห์จนกระทั่งต้องแย่งชิงกัน หรือหลงละเมอฝันถึงกันในทุกวันนี้ ที่แท้เป็นเพียงธาตุสี่ แล้วรวมตัวกันเป็นร่างกาย เป็นรูป เป็นตัว เป็นตน เป็นคน เป็นสัตว์ เป็นของงดงามตามความสมมุติของชาวโลก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้แยกแยะ วิเคราะห์ร่างกายออกมาดูโดยละเอียด แล้วให้พบความจริงว่า รูปร่างกายนี้ไม่มีอะไรสวยงามเลย มีแต่สี่คนหาม คือธาตุทั้งสี่ ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ธาตุหมายถึง สิ่งที่ทรงสภาวะของมันอยู่เอง ตามธรรมดาของเหตุปัจจัย คือในร่างกายของสัตว์โลก มีธาตุลักษณะสำคัญสำคัญสี่ส่วน รวมตัวกันอยู่ เป็นชีวิตคน ชีวิตสัตว์ เป็นตัวเป็นตน ธาตุลักษณะที่หนึ่งเรียกว่าปฐวีธาตุ หรือธาตุดิน เพราะมีลักษณะแข็งแข็ง กินเนื้อที่ ธาตุลักษณะที่สองเรียกว่าอาโปธาตุ ธาตุน้ำ เพราะมีลักษณะเอิบอาบ เหลว ไหล ซึม หล่อเลี้ยงทั่วร่างกาย ธาตุลักษณะที่สามเรียกว่า วาโยธาตุ หรือธาตุลม เพราะมีลักษณะเคลื่อนไหว พัดขึ้นลงในที่ว่างของร่างกาย ธาตุลักษณะที่สี่เรียกว่า เตโชธาตุ หรือธาตุไฟ เพราะมีลักษณะร้อนหรืออบอุ่น เพราะเหตุที่ธาตุทั้งสี่มารวมตัวกันตามเหตุปัจจัย จึงถูกบัญญัติหรือสมมุติขึ้นว่า สวยงาม น่าดู น่าชม น่าอภิรมย์รักใคร่ ได้ชั่วระยะหนึ่ง ต่อไปพอธาตุทั้งสี่แยกตัวเอง สลายไปคนละทิศคนละทาง คือส่วนที่แข็งแข็งสลายไปเป็นธาตุดิน ส่วนที่เอิบอาบ เหลว ไหล สลายไปเป็นธาตุน้ำ ส่วนที่พัดเคลื่อนไหวในช่องว่างของร่างกาย ก็สลายไปเป็นธาตุลม ส่วนที่ร้อนและอบอุ่น ก็สลายไปเป็นธาตุไฟ เหมือนสภาวะเดิมของมันทุกอย่าง เพราะฉะนั้น จึงไม่ควรลุ่มหลงมัวเมาในร่างกายหรือสังขารนี้ เมื่อไม่ลุ่มหลงมัวเมาในร่างกายนี้ ก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจอุปทาน เมื่อไม่มีความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจอุปทานย่อมไม่สร้างภพชาติ เมื่อไม่สร้างภพชาติ ก็ย่อมไม่ต้องวนเวียนมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป สี่คนหามจึงเป็นเครื่องเตือนใจทุกคนได้เป็นอย่างดีว่า แม้สี่คนจะหามเรา เราก็ต้องรู้จักรู้เท่าทันรู้จักปล่อยรู้จักวาง อย่าหาบหามภาระโดยไม่วางไม่ปล่อย เพราะปล่อยเพราะวางจึงจะสุขสบายใจหายเหนื่อย สามคนแห่ สามคนแห่นี้หมายถึง อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดเป็นมนุษย์ไม่มีใครไม่เจ็บไม่แก่ไม่ตาย เรายังล่วงพ้นความแก่ความเจ็บและความตายไปไม่ได้ ไม่มีใครและไม่มีอะไรในโลกนี้และโลกอื่นๆ ที่เที่ยงแท้ถาวรไม่เปลี่ยนแปลง คือความสวยงามดีแข็งแรง อยู่เหมือนเดิมไม่ได้ ต้องแปรเปลี่ยนไปจากสวยกลายเป็นโทรมจากดีเป็นด้อย จากแข็งแรงเป็นอ่อนแอ จากของใช้ประโยชน์ได้ เป็นของไร้ประโยชน์ใช้ไม่ได้ เพราะทุกอย่างตกอยู่ในอำนาจของอนิจจตาความไม่เที่ยง ทุกขตาความเป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนของเราจริงบังคับไม่ได้ เราทุกคนตกอยู่ในสามลักษณะนี้ทั้งหมด วันนี้เรามาเผาศพเขาพรุ่งนี้อีกหลายคนอาจจะมาเผาศพเรา วันนี้มีความสุขวันหน้าเศร้าโศก วันนี้ถึงคิวของเขา วันพรุ่งนี้อาจถึงคิวของเราจงจำไว้ว่า เกียรติยศชื่อเสียงเหมือนความฝัน รูปโฉมโนมพรรณเหมือนดอกไม้หมายความว่า ชีวิตดำรงอยู่ช่วงระยะเวลาไม่นานที่ได้สุขสันต์ทุกวันนี้ ก็เหมือนนิมิตฝันไปเท่านั้น จะสุขสันต์มั่นคงเป็นไม่มีแน่ ความสวยความหล่อรูปร่างหน้าตาก็เหมือนบุปผาชาติ งดงามด้วยดอกบานดอกบานแล้วก็มีแต่จะเหี่ยวเฉาร่วงโรยหลุดพ้นจากขั้ว ตกลงเกลือกกลั้วแผ่นดินสิ้นความหมายไปในที่สุด หนึ่งคนนั่งแคร่คือจิตที่อาศัยอยู่ในกาย จิตเหมือนคนที่เป็นนายบังคับกายที่เป็นบ่าวให้ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง ถ้าจิตขาดการฝึกอบรมให้เหมาะสม ก็จะกลายเป็นเจ้านายที่โง่เขลา เป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อจิตเป็นมิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดเสียแล้ว ก็จะทำให้เกิดผลร้ายมากมายเป็นต้นว่า ทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องรับผลในทางที่เลวทรามต่ำช้า ทำให้ตนเองและสังคมวุ่นวาย ประเทศชาติศาสนาก็เสื่อมเสีย ทั้งนี้เพราะจิตได้กลายเป็นศัตรูตัวร้ายที่น่ากลัว ยิ่งกว่าศัตรูภายนอกกายหลายร้อยหลายพันเท่า เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญา จึงจำต้องขวนขวายฝึกอบรมจิตให้เป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบตามทำนองครองธรรม และมีคุณธรรมสำหรับคุ้มครองบำรุงจิต สองคนพาไป คือนายบุญกับนายบาปจะนำพาไป ทั้งในตอนที่เป็นมนุษย์ บุญนำความสุขมาให้ บาปนำความทุกข์มาให้ และเมื่อหมดอายุขัย บุญพาไปสุคติ บาปพาไปทุคติ ถึงตอนนี้บางคนอาจจะแย้งแบบกวนๆว่า ทำไมไม่ให้นายบุญพาไปล่ะ อันนี้เราก็รู้ดี หลายคนพอพูดเรื่องทำบุญก็ส่ายหน้า ชวนเข้าวัดก็ส่ายหัว บอกว่ามันไม่สนุก ที่สำคัญ ในบาป เขาก็มีอุบายมาหลอกล่อ มาแบบเนียนๆสารพัด ให้ความสุขเล็กๆน้อยๆ หรือเรียกว่าความเพลิดเพลิน นำเอาอันนี้มาล่อ ไม่ว่าจะเป็นสุรา นารี ยาเสพติด ความบันเทิงต่างๆ คนที่มีปัญญาน้อยก็เห็นแก่ความสุขนิดหน่อย อันนี้ก็จบกัน จงจำไว้ว่ากฎแห่งกรรมแก้ไขไม่ได้ มนุษย์ปกครองด้วยกฎหมาย แต่โลกของวิญญาณปกครองด้วยกฎแห่งกรรม กฎหมายของโลกมนุษย์ยังแก้ผิดให้เป็นถูกได้ แต่กฎแห่งกรรมในโลกวิญญาณแก้ไขไม่ได้ เมื่อตายแล้วไม่สามารถต่อรองหรือเรียกร้องอะไรได้ ทุกอย่างเป็นไปตามของผลการกระทำตั้งแต่ที่เราทำไว้ในสมัยเป็นมนุษย์เท่านั้น โดยสรุปแล้วชีวิตมนุษย์เราเกิดมาชาติหนึ่ง ร่างกายก็ค่อยๆเสื่อมไปเสื่อมไป หมดอายุขัยก็ละโลก เราต้องรู้ว่าตอนนี้ใครนำเราอยู่ในบุญหรือในบาป กว่าที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์ได้นั้น ช่างแสนลำบากยากเข็ญ อุปมาดังเต่าตาบอดตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในมหาสมุทร100 ปีจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาหายใจหนึ่งครั้ง ซึ่งในมหาสมุทรนั้นมีห่วงขนาดเล็ก แค่หัวเต่าเข้าไปได้ในห่วงพอดีลอยอยู่หนึ่งห่วง โอกาสที่มันจะโผล่หัวเข้าไปในห่วงได้พอดีนั้นยากแค่ไหน การได้เกิดในอัตภาพมนุษย์ยากกว่านั้นอีกมาก ทำบุญเยอะๆ ทำบ่อยๆ ถ้าทำทุกวันได้ยิ่งดี จะได้ไม่เสียชาติเกิด ถึงแม้ว่าตายไปแล้วเราไปเกิดเป็นเทวดาก็ใช่ว่าจะปลอดภัย หมดบุญเมื่อไร ถ้าได้กลับมาเป็นมนุษย์ ก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดี ผู้ที่เชื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่มีอะไรน่ากังวล เพราะได้เตรียมทำความดี มีทานศีลภาวนาไว้มากเพียงพอ ย่อมทำให้อุ่นใจได้ว่า คติในชาติหน้ามีแต่สูงส่ง แต่อย่าเสี่ยงทำบาปอกุศลในระหว่างที่มีชีวิตนี้ก็แล้วกัน เพราะความชั่วแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้คนตกสวรรค์ได้ ตัวอย่างเคยมีมาแล้วเช่น พระนางมาริกา ทรงบำเพ็ญทานรักษาศีล เจริญภาวนามาเป็นนิจ กิจกรรมการบุญการกุศลก็ได้ทำเป็นประจำ แต่ก็ยังพลาดพลั้ง เพราะถูกอกุศลจิตครอบงำคิดว่าตัวเองทำชั่ว ในเรื่องที่สะดุดเท้าของพระสวามี ทั้งที่ไม่ได้เป็นความผิดอะไร แต่ก็คิดว่าตัวเองนั้นผิดอยู่ตลอดเวลา แล้วยึดติดอยู่อย่างนั้น ครั้นใกล้จะสิ้นพระชน มีพระทัยกังวลถึงความชั่วนั้น พระทัยจึงเศร้าหมองไป เมื่อสิ้นพระชนก็ต้องถึงทุคติ คือตกนรกนานถึง7 วัน ทั้งนี้ก็เป็นไปตามเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า จิตเตสังกิริเถ ทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันหวังได้